ยายจี๊ดฮดผักนะคะเพื่อนๆไปแล้ว ออกกำลังกายยามเฒ่า แต่ก็มีประโยชน์ <laughs> คุณยายจี๊ดไปพุ่นละฮด ริมริมพูนยายจี๊ดปลูกไว้หมดนะคะคุณ อันนั้นมะระนะคะมะระ นี่ ผักชีกำลังสวย นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่กิน กินแบบเฉยๆก็ได้นะคะไม่ต้องใส่ส้มตำก็อร่อยเปรี้ยวพอดีดกมากนู่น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  พริก ยายจี๊ดก็เพาะอันนี้หอม หอมที่ หอมเลยนะคะที่เขาแยกออกมาออกมาแล้วกินดีมากเลยเนี่ยหอมอันเนี้ย นี่ คุณ โอ้อันนี้อัน อันนี้ดินมันน้อยมั่งเจนี่ต้นมันใหญ่คุณ ให้เบิ่งโอ้ยงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ปลอดสารพิษนะจ๊ะอันนี้ผักแปนบ้านยายน้องห้องผักแปนนี่ผักชีลาว นี่ดอกไม้ก็มีพร้อม
กุยช่าย
เด็กคนไทยกับห้องปุยช่ายนี่มะเขือเทศ มะเขือเทศต้นนี้นี่หอมบัวยายจี๊ด นี่มะเขือคุณยายจี๊ดไปพุ่นละเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน เป็นการออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆ เขาปลูกเขาก็ได้กิน นี่ คุณ มีเมดอะค่ะนี่อันนี้อัน อีหยังหน้าเขาห้องอย่างนะเจบอกฮุงตัวนี้
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์นี่ มีเมดนะคะอันนี้ต้นมะกว่าได้นี่แม่แน่
เพราะว่าใหญ่
เออมะกว่าง่ายนี่เอามาตั้งนี่เลยนี่ นี่มะระมะระยายจี๊ด
นี่ไง
โอ้ยกำลังออกนี่ทำเป็นรูปหัวใจเลยนะคะคุณเอาคุณเอาคุณเอา
นี่ไง
โอ้ย
นี่ไง
พี่ ไร้สารพิษนะคะเพื่อนพูนะ ห่อนก็ร้อนกันเต้นเลยพูนะพูนะ นี่ นี่นี่โอ้ยเต็มเลยพอได้มาเบิ่งเนาะ มื้อนั้นมาส่องเบิ่งแล้วบ่มี นี่ค่ะ อุ้ยพี่เจพี่ พี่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 ก็เต็มเลยพี่ พี่ ตอนแรงนะคะ เดี๋ยวจี้จะออกกำลังกายความสุขโอ้ยพี่ พี่ นี่ มะระขี้นกนะคะยังออกอีกเยอะเลยเนี่ยค่ะยังออกอีกเยอะเลย ยายน้องไม่เห็นยายน้องเพิ่งเห็นนี่แหละค่ะเพราะว่ายายน้องก็ โอ้ยออกดกบ่ได้ย่างมาตรงนี้เลย ช่วงนี้ยายน้องยิบผ้าบ่ได้ย่างออกมาทางนอก ย่างออกมาแล้วน้องกาหลงเขาก็เห่ายายน้องก็เลยขี้คานออกมานะคะ ออกมากันหมามันเห่าพุ่นนะ ตัวนั่นแหละสอบเห่ายายน้อง ยายน้องบ่บ่บ่ถือกับมันนี่ วิถีชีวิต ของคนขยัน ได้ออกกำลังกายนะ ได้ออกกำลังกาย วิถีชีวิตชนบท
มันแรง
ที่พุ่น ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ยังดกอยู่เลย ฮอลแลนด์ไม่กินสุก นี่ต้นหมากเม่ายายน้อง <laughs> หมดฤดูหมากเม่าแล้ว ตัดแต่งกิ่งไว้นะคะ ไม่ให้มันสูง นี่ ยายจี๊ดเพิ่งกระปลูกของกระจอกกระแจกไว้นะ นี่ มีหมดละค่ะ มะละกงมะละกอตอนนี้หน้าแล้งเนาะมันก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะเพื่อน นี่ ดอกทองอุไร นี่ สักห้าโมงเย็นยายน้องก็จะไปเดินออกกำลังกายนะคะนี่ออกจากบ้านยายน้องไปนู่น ลึกๆนู่นเดินกลับประมาณสิบ สิบ สิบรอบถึงสิบสองรอบ ตอนเย็นนะคะ หลังจากเลิกอากาศเย็นแล้วก็จะออกกำลังกาย ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปยายน้องจนจบนู่น